อุ้ยนี่แค่ตกตายเองอ้าว
โอเคมา ไอ้คำพวกนี้มันมาอีกแล้วมันมาหลอกหลอนลำไอ้เรา ไม่ใช่ลำ
ลาวงเดือน
เตรียมตัวเลย fuck intro
เฮ้ยอายาโอ้เย่
เอาที่ผ่านอันนี้
เตอเตอร์ที่เท่าไหร่ล่ะ
ฮะ
ที่
เตอร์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 
ที่ประมาณหกอ่ะ ยากยาก
เตอร์เตอร์
ไป
เตอร์เตอร์เตอร์
เรากำลังฝึกชนะแต่จะเกมที่สอง
Deathrun อาคายครีเอชั่น
อ๋อฮะ ยินดีด้วยที่ไอหัวคอมเมนต์บล็อกมาอีกแล้ว และไม่มีคนที่มีแฟลชคนเดียวแล้ว มีรังหลายคน ก็เรามันจะสแปมต่อนะ
เอลี่เนลี่เราสามารถเดินไปไหนก็ได้
โอ้เย่โอ้เย่
ห้าสี่สามสอง
เตอร์เตอร์เลย
โอ้ยมีคนรับกระสุนแทนเรา
เต็มเต็ม
เฮ้ย รอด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 
เนวิ่งไปก่อน
อ๊ะ โอ้
อืม
คุณตายแน่นอนครับ โอ้โห
ตายอย่างแน่นอน
กรีดเลยกรีดเลย เจออีแบบนี้ ต้องต้องกรีด
เฮ้ย
เฮ้ย บืด
เห็นแล้วตก อยู่อยู่ก็ตก
เนี่ย มันเหมือนมันมีแหลกกลางอากาศ มันมันทำให้แบบตายอ่ะ เออ
จริง ยากอันเนี้ย
เนี่ย ตายอีกแล้ว ปาเลิก
เย่ตื้อตื้อ
เออแล้วนี่ด่านอะไรหรอ
อันนี้คือดาบวัดดาบสุดยอด กับดักนี้
What out What out เนี่ยมันจะกับกับ Apple Watch เปล่า
วอตเอาคือให้เราไปเล่นมอดได้
What the mail
ไอ้ไอ้เนี่ยที่ตายคือเด้งขึ้นแล้วตกลงมาใช่ไหมคะ อ้าวเฮ้ยมืดเฉย ไอ้ตรงเนี้ยคือมัน
Are you ready โห มีคนที่เป็น runner ตั้งหลายคนนะ แมป
นี่หันทางถูกได้ไงรู้ได้ไงว่าทางนั้นฮะฮะ
ไปเลย เดี๋ยวตบหัว หัวแตกเลย เออ แล้วตกลงมันมันเป็นทางไหนกันแน่นะ
ทางนี้ทางนี้ ทางไหนมีกับดักล่ะทางนั้นแหละ
ตรงนี้เหมือน
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
อืม
โอ้ย
โอ้โห
เกือบ เกือบ โอ้ย นึกว่าเกือบรอด
เกือบรอด
เดี๋ยว
วงเล็บ โอ้ยใบไม้เก็บใบไม้ <laughs> ไม่คิดนะนั่น
อันนี้ อันนี้ยาก
โอ้ ได้เกณฑ์ตั้ง
อือหือ
five point น่ะ
โอ้เฉียดอุ๊ยอันนี้ อันนี้ อันนี้โหด อันนี้โหดอยู่
นี่บอกเขาเหรอว่าไหนโหด
ไม่บอกน้ำ
อ๋อ
พอน้ำวิ่งมาถึงด่านด่านที่แบบมีคนสองสามคนวิ่งมาถึงมั้ง
อ้าวหกสิบ second มีคนชนะแล้ว เฮ้ย ไอเวนโอ้
อันอันเนี้ย อันนี้ผักเคยรอด เขาใช้กับดักแล้วผักเคยรอด
อ๋อถึงแล้วกระดาษสุดท้ายใช่ไหม
เดี๋ยวไป ชัยเส้นชัยความแล้ว
เซน เซนชัย
เส้นชัย
จบแล้วเย่
ที่สี่
ไอรีบอยู่ไหน
ไม่ อันนี้ไม่ใช่ไอริฟไอริฟดูไอริฟโอ้ไอริฟ
เอ้ย
โอ้นี่นี่กระโดดมานี่กระโดดมาทางขวาทางขวากระโดดกระโดดไปเลยทางขวา
โอ้โห
แล้วก็กระโดดเลี้ยวทางนี้
กระโดดเลี้ยวมาทางนี้เออขึ้นไปเออ
เช็คไว้เช็คไว้เออ
ไอนี่ขึ้นไปได้ปลอดภัยเพราะน้ำเคยเล่น
แต่ระวังน้ำไหลแล้วกัน
ไอนี่ไอนี่ง่ายอยู่
เอาอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรพอแค่นี้พอก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเปลี่ยนเกมเนาะ เปลี่ยนเกม โอเค บ๊ายบาย
เอ้าไปเล่นอันอื่นแล้วเหรอ
ไปบายบายเกมนี้กันเลยทีเดียว
อ๋อนึกว่าบายบายน้ำ
ไม่ไม่บายบาย โอเค ใกล้เริ่มแล้วใช่ไหม
เนี่ยสิ
นี่เอาไฮซิตี้ชนะเฉย
อ้าวบอกแล้ว
นี่ นายที่สอบมันยากแค่ไหน
โอ้เฮ้ยทำไมมันมีสามคน
โอ้อยู่หลังสุดเลย อยู่หลังสุดเลย ทำไมเซิร์ฟเวอร์นี้ทำกับเราขนาดนี้ Welcome to the Object ก็คือการที่จะมีชีวิตอยู่รอด
ทำไมมันกระโดด
เอ้ย
นี่ดูนะมัน
โอ้โห
ลอดจากหินได้ไง
มีหินร่วงด้วย โอ้โห มีผนัง ที เอ็น ที แล้วระเบิดไปฝั่งนู้น เกรียนมาก
ไอ้ไอ้นี่ยากนี่เลือกทำไมเงี้ยไอเนี้ย
ไม่รู้ ไม่รู้ว่าไม่เคยเล่นอยากลอง
อ่าไอนี่ยากมากรู้ไหม
Hive Creation
มันยากตั้งแต่ด่านแรกแล้ว
ทุกคนกด control ไว้ให้มัน
ดูปิดอินโทร
Stupid intro ไหนใครก็โอ้โทโทเอง
เพราะมันเป็นสตูปิดเหมือนกันนะ
หมากูมียศโทโทอ่ะ
จ็อกเกอร์เว้ย อย่าเหยียบน้ำนะ
เออ เออ ต้นน้ำแกตั้งปุ่มแชทเป็นอะไรเหรอ
ฮะ
Enter
โอ้ เป็น Enter เหรอ เขาตั้งปุ่มแชทเป็นอะไรสักอย่างเนี่ย โอ้ย เกลียดมาก
เฮ้ยนี่มันมีคนนึง อยู่เอ้ยอยู่ในน้ำขึ้นมาได้ด้วย เฮ้ยแฮกปะเนี่ย
ใช่
The Killer Hunter เนี่ย รู้สึกว่ามัน
โชคดีนะกับดักใช้งานไม่ได้ เอาไม่ใช้กับดักนี้ด้วย ระวังนะข้างหลังนี้อาจจะมีผู้คนชน
ผ่านแล้วผ่านแล้ว ผ่านแล้ว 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 Weak ceiling
อือหือ
ไม่มีคนไม่เป็นไร ไม่สนใจ weak ceiling ceiling อะไร Sprinting for อ้าว ไม่เป็นไร สีเหลือง
มา
สีเหลืองไม่เป็นไร
ขอหาแดงก่อน
เฮ้ยผิด โอ้ยยากอ่ะ
เออเต้ต้นน้ำบอกไม่ต้องการเพลงเบส เบสโบโดชั่นโอ้โหศพ
ตายกันคาหน้า
อ้าว เขาตายแล้วเหรอเนี่ย
นี่ตายแล้วเหรอ
อ้าว ไม่รู้เลยเนี่ย ไป